สวัสดีครับ วันนี้มา ดึกนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งจะทำอะไรนะ <laughs> สมองไม่คิดแล้ว น้ำผึ้งนะครับ เพิ่งจะทำน้ำผึ้งเดือน 5 เสร็จนะครับ พอดีเมื่อเย็นมีช่างส่งงานเป็นงานที่ ผมชอบมากตั้งแต่ตอนผมเขียนแล้วนะครับ สวยมากพลอยผมสวยมาก ผมเขียนงานได้เนียบมากๆ เป็นแหวนพิกุลนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ดอกพิกุลที่สวนแล้วก็ต้นเธอเนี่ยกำลังงดงามสะพรั่งเลยนะครับ ผมปลูก ต้นพิกุลไว้ 1 2 3 3 4 3 4ต้นนะครับ ต้น เธอสมบูรณ์แล้ว2เกือบปีกว่าๆแล้ว แล้วก็เธอกำลังออกดอก ผมก็เลยได้แรงบันดาลใจมาจากเธอนั่นแหละครับ ดอกพิกุลแม่พิกุล <coughs> มาทำงาน แต่ครั้งนี้เนี่ยผมจะทำงานพิเศษขึ้นมานิดนึงเห็นไหมครับ ดูในรูปนะครับ ผมจะใส่เพชรเข้าไปที่เป็นเกสรของดอกพิกุลนะครับ งานชิ้นนี้จะสวยมากๆ ผมเอาชิ้นนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็พลอยเห็นไหมครับ ความงามของพลอย เป็น top grade เรียกว่า the best ครับ เป็น top quality ของ ไหมทอง Super Golden Cat Eye นะครับเห็นไหมครับเขาจะเหลือบตาแล้วก็เป็นแผ่นสีทอง ผมใส่เกลียวเข้าไปชั้นหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วก็ใส่ดอกพิกุลเข้าไป แล้วก็เกสรนั่นเป็นเพชรนะครับ ด้านข้างผมก็ฉลุลาย นี่นะครับ อันนี้ผมติด เอาไว้ฉลุลาย ร้อยล้านของเรานะครับ ก็เป็นลายพันตำลึงนะครับ แม้กระทั่งที่ ก้นพลอยเห็นไหมครับ ด้านกระเป๋าด้านหลังด้านล่างนะครับ ปกติเขาจะไม่ทำกันครับไม่ได้เรียบๆผมก็อยากให้ช่างฉลุลายออกมา งดงามมากๆครับ งานชุดนี้เป็นงานที่ภูมิใจ มากๆเลยนะครับ มีเสร็จมา2ชิ้น ก็เอามา ให้ชมกันคล้ายๆกันนะครับ2วงนี้มีขนาดไล่เลี่ยกัน สวยทั้ง2วง งดงามที่สุดครับงามมากๆ ดอกพิกุลเนี่ยก็ถือว่าเป็นดอกต้นไม้มงคลนะครับ ต้นไม้มงคล ซึ่งเขาถือว่าเมื่อใดที่ ดอกพิกุลบานช่วงนั้นเราจะมี ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ความจะมีโชค เราจะมีความสงบสุข เราจะมีความสุข เราจะมีความเบิกบานเจริญรุ่งเรืองนะครับ เป็นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ โอ้โห ช่วงที่ เราพีคเลยละกันครับ หมายความเช่นนั้นนะครับ ช่วงนี้ผมก็เลยจึงทำดอกพิกุลออกมานะครับ แล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบงานออกไทยๆด้วยนะครับ แล้วก็ ดอกพิกุลเนี่ยมักจะเป็นงาน ทางศรีสัชนาลัยซึ่งมักจะใช้ดอกพิกุลในการประดับพวกเครื่องทรงต่างๆเครื่องทองต่างๆในสมัยนั้นนะครับ เพราะในช่วงนั้นเขาถือว่าสุโขทัยเนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นเขาเรียกว่าเป็นยุคทองจริงๆนะครับเศรษฐกิจสุโขทัยเป็นยุคที่รุ่งเรืองมากๆคนที่นั่นค้าขายในยุคสมัยนั้นค้าขายได้สุดยอดเป็นสุวรรณภูมิของแท้จริงๆนะครับ ก็งานชุดนี้สวยมากครับงดงามที่สุดเม็ดพลอยสวยมากดีไซน์สุดยอดนะครับฝากเอาไว้สั้นๆตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับแหวนวงนี้เหมือนกันนะคล้ายๆกันนะครับส่งดีไซน์เหมือนกันเม็ดพลอย top quality เหมือนกันนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ คลิปนี้สั้นๆกราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีทุกๆท่าน ขอบพระคุณอีกครั้งสวัสดีครับ